โอเคครับ มาต่อกัน part ที่3มันเลยนะฮะ part นี้เราจะมาเพิ่มความละเอียดของภาพเหมือนของเรากันนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกภาพเหมือนวาดไม่ยาก วาดด้วย com วาดง่ายโคตรนะ มาดูกัน โอเคนะ อ่ะ เราจะ ก๊อปภาพนี้มาอีกภาพหนึ่ง ย่อมันลง ไว้ไหนดีวะ ไว้มุมบนก็ได้ เพิ่มไม่เต็ม จะได้เอามาเปรียบเทียบ ไง คล้ายๆแล้วนะ อ่ะ ปิดไปก่อน เรามาวาดกันต่อกัน อ่ะ เราจะมาเพิ่มความเหมือนของภาพกัน อย่างแรกเลยดูปากก่อนเลย ปากนี้สำคัญที่สุด ความน่ารักของคนอยู่ที่ปาก ยิ้มสวย ก็ภาพก็จะดูสวย เห็นนะเขามีรักยิ้มนะ เปิดให้ดูเลย เห็นนะ เนี่ย ด้านเนี้ยกับด้านเนี้ย เห็นนะ เขาจะยิ้มแบบไงดี ยิ้ม ไม่รู้ อธิบายไม่ถูกนะ แล้วก็จะมาเติมกันนะในส่วนนั้น เนี่ยที่จริงมันอยู่ตรงนี้นะ แต่ไม่ต้องเอาให้ชิดกันก็ได้ ให้มีนิดนึง เห็นนะ ผมขีดเส้นนิดนึง ข้างนี้ด้วย นิดเดียวพอ ภาพก็จะดูเปลี่ยนไปละ แล้วมาทำปากให้เส้นใหญ่ขึ้นนิดนึง นะ มันจะเห็นความต่าง เอาให้ชัดขึ้นหน่อย เมื่อกี้อย่างที่บอกไงเปิดภาพไว้ด้านหลังจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ย โอเคเลย เหมือนกันยัง ได้แล้ว ตรงเนี้ยยังไม่ค่อยเหมือนนะ ไอ้ตรง ปลาย แล้วก็มาปรับได้ คือผมโค้งไปหน่อย ที่จริงมันไม่ได้โค้งแบบนั้นเลย นะมันจะมีแบบเหมือนปากนกอะ เรียกไม่ถูก เรียกปากนกแม่ง แหลมๆอะ จะเป็นปลายแหลมๆนะ ไม่ใช่ปลายโค้งๆ นะ โอเค จมูกกว้างไปหน่อยมันจะดูไม่สวยนะสำหรับภาพ จับเข้ามา นิดเดียวเอง ต่างกันนิดหน่อยนะเอาเป็นกรรมไปกดอะไรวะเนี่ย เอาเป็นกรรม เอาใหม่ขยับใหม่ ว่าขยับไปแล้วว่ะเนี่ยขยับไปแล้ว เนี่ยประมาณนี้แหละ ถ้าขยับแล้วเราต้องมาปรับนิดนึงนะเพราะมันจะมีส่วนที่นั่น ช่างมันนิดเดียวเกิน <coughs> นะต่อกัน เนี่ยแล้วทำก็อย่างที่บอกนะเส้นเล็กเส้นใหญ่มีผลกับภาพ เนี่ยเส้นตรงนี้ด้วย เส้นตรงคางต้องเส้นใหญ่หน่อยนะเพราะมันจะอยู่มุมล่างมันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นมุมอับอะทำให้เรามองเห็นเงาใช่ป่ะล่ะ เส้นมันก็เลยจะดูใหญ่มันจะไม่โดนแสงไงมันเป็นส่วนที่โดนแสงน้อยอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ด้านล่างไงคางมันไม่เหมือนกับส่วนแก้มอะไรพวกนี้ที่จะโดนแสงง่าย มั้งนะ ตามความคิด กากๆเนี่ยแบบเนี้ยโอเค อันเนี้ย แก้มทำไมดูโค้งๆเบี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้ ก็มาปรับ มันมีเส้นผมด้วยเดี๋ยวต้องลบเส้นผม เส้นผม layer ที่2เนี่ยลบออกไป โอเค เส้นไหนเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย งั้นลบส่วนเกินออก แล้วก็เส้นมาเชื่อมต่อกัน ถ้าวาดดีๆนะวาดให้ละเอียดสุดๆสามารถปริ้นได้นะแต่อันนี้ปริ้นไม่ได้หรอกนะเส้นแต่เส้นมันไม่ต่อกัน นี่ผมรีบวาด กี่นาทีละ5 นาทีแล้วเร็วจัง อะไรวะเนี่ย โอเค ต่อมาเรามาดูมือนะ มือเส้นล่างให้เส้นใหญ่ขึ้นคืออันนี้แบบละเอียดนะที่จริงแบบเมื่อกี้วาดเสร็จก็โอ้กูวาดสวยจังวะ เอาไปอวดคนอื่นดีกว่าก็ได้แล้วนะอวดได้แล้ว ไม่ต้องมาปรับเพิ่มหรอก เนี่ยที่จริงควรลบแล้วให้เส้นมันต่อกันนะแต่อันนี้ผม รีบเนี่ย ไม่อยากใช้เวลาขนาดนั้น เพราะที่จริงภาพมันก็เอาไปอวดได้แล้วไง มันสวยอยู่แล้วอะให้ทำไง อ่ะด้านล่างนะหรือคือด้านที่โดนแสงน้อยจะเส้นเข้มกว่า ผมกำหนดให้แสงอยู่ด้านบนนะ สำหรับภาพนี้ ใครจะให้แสงอยู่ด้านล่างก็ให้ด้านดำอยู่ด้านบนแล้วกัน โอเค ตรงนี้คือตรงมุมให้มันดำๆหน่อยก็ได้ พวกมุมพวกเนี้ย ตรงนี้ด้วย เป็นมุมให้ทำไงมันก็ต้อง ยังไงดีอย่างมุมห้องเนี้ยมันจะมืดกว่ากลางห้องใช่หรอประมาณนั้นแหละ เหมือนกัน นี่เนี่ยแบบ มันอยู่มุมเสื้อพอดีจะโดนเสื้อบังแดดไว้ บังแสง ทำให้ เกิดเป็นเงาเยอะ ทำให้ส่วนแถวนี้มันจะมืด แต่ที่จริงเงาก็ส่วนเงานะเส้นก็ส่วนเส้น ยังไม่ต้องไปถมดำตรงเงา แต่เส้นใหญ่จะดูดีกว่า เสื้อผ้าควรจะเส้นใหญ่กว่าเส้นตัวนิดนึงนะ มันจะทำให้ดูสวยขึ้น ควรจะทำตั้งแต่ตอนล่างตอนแรกเลย แล้วเราค่อยมาเติมลวดลายเสื้อทีหลัง อันนี้ผมไม่ได้เปิดภาพตัวอย่างดูไม่ไงไม่ตรง ลวดลายมันส่วนใหญ่มันจะยากเกินลวดลายเสื้อไม่ต้องไปทำมันก็ได้นะ หรือจะเอาให้รู้แค่ว่ามีก็พอ แต่ที่จริงไม่ทำมันจะดูสวยกว่า นะมันจะยากหน่อย โอเคประมาณเนี้ย แล้วก็ตรงเสื้ออีกที ไม่ต้องเอาแบบชัดเจนก็ได้นะลายเสื้อ เอาแบบให้พอเห็นเหมือนกับโดนแสงมันจ้าทำให้เสื้อมันมองเห็นไม่ชัดอะ ประมาณนั้นแหละทำให้ลายมันเห็นไม่ชัด ก็อ้างได้หลายแบบนะ ประมาณเนี้ยให้เห็นหน่อยๆก็พอไม่ต้องเห็นครบ อันอย่างเนี้ย อันเนี้ยมันก็ปลายเกินก็เราก็เพิ่มลายเส้นให้เพิ่ม โอเค มาดูผมกันต่อ ช่วงเนี้ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะ เราก็เติมมันไปเลย นี่ตรงนี้มัน กูอยากให้มีผมอะ มึงก็ต้องมีนะ เราวาดให้อะ ประมาณนั้นแหละ แล้วเนี่ยปัญหาใหญ่เลยส่วนใหญ่ เนี่ย โอ้โห วาดอีกนิดเดียวก็สวยแล้วเนี่ย ทำไงดีวะ แต่ดันไม่มีภาพตัวอย่าง ที่จริงเราจะเติมไปเลยก็ได้นะ ถ้า ถนัดจริงๆ เนี่ยแบบนี้ก็สวยแล้วใช่ไหม แต่ถ้าใครจ้างวาดหรืออะไรผมว่าไม่ต้องวาดหรอก ถ้าเขาไม่บอกให้วาด เอาแบบนี้ก็ได้นะ ก็สวยดีเหมือนกัน <coughs> เส้นผมมันต้องมีออกมาอีก ต้องเติมอีกเยอะที่จริง แต่นี้ผมจะไม่เติมแล้วนะ เพราะผมเห็นว่ามันสวยแล้ว โอเคแล้ว อันนี้แค่สาธิต เนี่ย เห็นไหม กี่นาทีละ 10 นาทีละ โอเค ยังมีเวลาอยู่ ทำไมเส้นดูแปลกๆกว่า อ๋อ ขยายมากไป เนี่ย แล้วเราก็ก๊อปส่วนที่นั่น ส่วนที่เห็นว่าไม่ค่อยเข้ม ยิ่งก๊อปทุกอย่างแหละ แต่โครงหน้าเนี่ยเวลาก๊อปแล้วแนะนำนะให้ลบ ดวงตากับคิ้วออก เพราะ ความเข้มเท่าเดิมมันดีอยู่แล้ว ปากด้วยอะไรพวกนี้ ความเข้มเดิมมันดีอยู่แล้ว แต่โครงหน้าเนี่ย เพิ่มขึ้นมาก็ดี โอเค เดี๋ยว part หน้าเป็น part สุดท้ายแล้วนะ ไปติดตามชมกันได้เลย part นี้จบลงเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย